สวัสดีจ้า มื้อนี้เฮาก็อยู่กับบีมกวงเส็งออกง่ายได้ชัวร์มื้อนี้บีมจะมาอัปเดตรถเข้าใหม่ราคาถูกกันจ้าพี่น้อง และบอกเลยว่าเป็นรถบ้านมือเดียวที่โคตรสภาพดีกันเลยจ้า และตอนนี้เนาะจ้าบีมนั่งอยู่ภายในรถ NISSAN SYLPHY รุ่น 1.6E ปี 2012-2013 และคันนี้ได้เป็นตัวเกียร์ออโต้ และที่สำคัญพี่น้องคันนี้ได้เป็นตัวรถบ้านมือเดียวอย่างที่บีมบอกไปจ้า จากราคาปกติหน้าป้ายคันนี้พี่น้องเฮาขายอยู่ที่ 219,000 บาท มื้อนี้บีมจัดราคาพิเศษให้เลยจ้าเหลือเพียงแค่ 199,000 บาทเท่านั้นจ้าพี่น้อง และจัดไฟแนนซ์ผ่อนเพียงแค่เดือนละ 4,000 กว่าบาทตลอดอายุสัญญา ฟรีดาวน์กันได้เลยจ้าพี่น้อง สนใจฟ้าวโทรหาบีมได้เลยที่ 063-506-4777 หรือว่าจะทักไลน์แอด Official เฮามาก็ได้จ้าที่ @KS1234 มีแอดด้านหน้าทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้จ้ะพี่น้อง หรือว่าพี่น้องสนใจเป็นตัวซื้อสด บีมฟรีแวตให้อีก 7%สนใจอย่ารอช้าอีหลีจ้ามาจากบีมจะพาไปเบิ่งออปชั่นและก็โครงสร้างตัวรถของคันนี้กันแน่จ้ะพี่น้อง เริ่มจากด้านหน้ากันเลยจ้ะ สีตัวรถคันนี้นอกจากกสิได้เป็นตัวสีเดิมมาจากโรงงาน กระจังด้านหน้าคันนี้สภาพสวยจากขาดก็โตเส้นโครเมียม ตรงกลางตัดก็โตโลโก้นิสสันมาให้ตรงรุ่น ไฟหน้าสภาพสวยจะบ่มีห้อยแตกห้อยร้าว และด้านล่างกันชนบ่มีห้อยบุบหรือว่าห้อยชนมาเลยจ้ะพี่น้อง และเครื่องยนต์คันนี้นอกจากกสิได้เป็นตัวเครื่องยนต์เบนซินขนาด 1.6 ลิตร ได้เป็นตัวเครื่องยนต์4สูบมาแล้วจ้ะพี่น้อง และโครงสร้างตัวรถคันนี้เฮารับประกันให้เลยจ้ะว่ารถบ่เคยเกิดอุบัติเหตุมาแน่นอนจ้ะ100%คานด้านหน้าบ่มีห้อยบุบหรือว่าห้อยชน สติกเกอร์แผ่นเพจคันนี้ก็ยังอยู่ครบจะบ่มีห้อยแกะห้อยไข และฝากระโปรงคันนี้ก็ได้เป็นตัวฝากระโปรงเดิมมาจากโรงงาน และล้อแม็กคันนี้ก็ได้เป็นตัวล้อแม็กเดิมมาจากโรงงาน และคันนี้ได้เป็นตัวดิสเบรกมาแล้วจ้ะทั้งหมด4ล้อ ล้อแม็กสภาพสวยจะบ่มีห้อยคดห้อยดุ่งมาเลยจ้ะพี่น้อง กระจกมองข้างได้เป็นตัวสีเดียวกับตัวรถมีไฟเลี้ยวมาให้พร้อมในตัวและซีลซอกด้านข้างฝั่งคนนั่งเนาะจ้ะหัวน็อตคันนี้บ่มีห้อยแกะห้อยไขบ่มีห้อยสาดสีพ่นสีมาเลยจ้ะและห้อยตอกเมกอาร์คฝั่งคนนั่งพี่น้องคันนี้ได้เป็นตัวห้อยตอกเมกอาร์คเดิมมาจากโรงงาน รถคันนี้บ่เคยเกิดอุบัติเหตุมาแน่นอนจ้ะ100%คันนี้ได้เป็นตัวรถบ้านมือเดียวที่บอกเลยว่าสภาพสวยอีหลีจ้ะและออปชั่นภายในตัวรถคันนี้พี่น้อง ภายในตัวรถคันนี้ได้เป็นตัวภายในสีทูโทน มีแอร์แบ็กมาให้2คู่หน้าและเครื่องเล่นคันนี้ได้เป็นตัวเครื่องเล่นเดิมมาจากโรงงาน สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้ เกียร์คันนี้ก็ได้เป็นตัวเกียร์ออโต้มาแล้วจ้ะพี่น้อง ตัวเบาะคันนี้ก็ได้เป็นตัวเบาะหนังสีเบจดูแลรักษาง่าย สภาพตัวเบาะคันนี้บีมบอกเลยว่าสภาพสวยอีหลีจ้าคันนี้เป็นรถบ้านมือเดียวที่สภาพสวยอีหลีจ้ะพี่น้อง และที่นั่งผู้โดยสารภายในก็กว้างอีหลีจ้าบีมบอกเลยว่าร่องรอยการใช้งานคันนี้เขามีมาน้อยอีหลีจ้ะพี่น้อง และสีตัวรถคันนี้สีสวยเสมอรอบคัน ออปชั่นด้านท้ายไฟท้ายได้เป็นตัวไฟท้ายแบบ LED มาแล้วจ้า และตัวรถคันนี้นอกจากเขาสามารถเปิดประตูท้ายได้จากรีโมทแนะนำจ้ะพี่น้อง กดค้าง 1-2 วิเท่านั้นจ้าฝาประตูเด้งขึ้นให้เองอัตโนมัติ และซีลซอกด้านท้ายคันนี้หัวน็อตบ่มีห้อยแกะห้อยไข ห้อยเมกอาร์คันนี้ก็ยังอยู่ครบ และที่เก็บของที่เก็บสัมภาระคันนี้พี่น้อง คันนี้บีมบอกเลยว่าที่เก็บของที่เก็บสัมภาระภายในกว้างอีหลีจ้า มีฐานรองท้ายของนิสสันมาให้ตรงรุ่น และโครงสร้างตัวรถคันนี้เฮารับประกันให้เลยจ้าว่ารถบ่เคยติดตั้งแก๊สมาแน่นอนจ้า 100% และบ่เคยเกิดอุบัติเหตุมาแน่นอนจ้าพี่น้อง ผู้ใดสนใจอยู่คันนี้อย่ารอช้ารถบ้านมือเดียวที่บอกเลยว่าสภาพสวยอีหลีจ้า และคันนี้ราคาแค่ 199,000 บาทเท่านั้นพี่น้อง จัดไฟแนนซ์ผ่อนเพียงแค่เดือนละ 4,000 กว่าบาทตลอดอายุสัญญา และซีลซอกด้านข้างฝั่งคนขับ หัวน็อตบ่มีห้อยแกะห้อยไขสติกเกอร์บอกลมยางคันนี้ก็ยังอยู่ครบ ห้อยตอกเมกอาร์คันนี้ก็ได้เป็นตัวห้อยตอกเมกอาร์เดิมมาจากโรงงาน หัวน็อตบ่มีห้อยแกะห้อยไขมาเลยจ้า และคันนี้ได้เป็นตัวระบบไฟฟ้ามาให้รอบคัน กระจกบานเลื่อนปรับไฟฟ้า4บานฝั่งคนขับปรับออโต้ กระจกมองข้างสามารถปรับมุมมองและก็พับเก็บแบบไฟฟ้าได้นำจ้า พวงมาลัยคันนี้ก็ได้เป็นตัวพวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชัน ฝั่งซ้ายพี่น้องเพิ่มเสียงลดเสียงได้รับสายวางสายได้สั่งการโดยเสียงได้ ตรงกลางมีระบบความปลอดภัยแอร์แบ็กมาให้2คู่หน้า และสภาพตัวเบาะคันนี้ได้เป็นตัวเบาะหนังสภาพสวยกันเลยจ้าเบาะหนังสีเบจร่องรอยการใช้งานมีมาหน่อยอีหลีจ้าพี่น้องคันนี้ผู้ใดสนใจอยู่อย่ารอช้าและเฮารับประกันให้เลยจ้าว่าโอนได้แน่นอนจ้า 100% หากตรวจพบเจอว่ารถมีชนหนักมาเฮารับซื้อคืนแน่นอนจ้าเต็มจำนวนโดยบ่หักค่าเสื่อมสภาพ สนใจบีมจัดราคาพิเศษให้เลยจ้าเหลือเพียงแค่ 199,000 บาทเท่านั้นจ้าพี่น้อง และคันนี้เอกสารดีเครดิตดีสามารถจัดไฟแนนซ์ได้เต็มจ้า สนใจฟ้าวโทรหาบีมได้เลยที่ 063-506-4777 หรือว่าจะทัก LINE @Official เฮามาก็ได้จ้าที่ @KS1234 มีแอดด้านหน้าถ้าเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้จ้าพี่น้อง หรือว่าพี่น้องสนใจเป็นโตซื้อสดบีมฟรีแวตให้อีก 7% สนใจอย่ารอช้าอีหลีจ้า และสำหรับผู้ใดที่มักคลิปนี้เนาะจ้าบีมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทีมงานกวงเส็ง และสำหรับวันนี้บีมขอตัวลากันไปก่อนจ้าพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีจ้า